ตำรวจพัทยาบุกค้นผับดังนะคะ พบนักท่องเที่ยวแตกฮือค่ะ และในจำนวนนั้นมีปัสสาวะเป็นสีม่วงจำนวน แปด รายด้วยกันค่ะ ช่วงตีสองครึ่งของเมื่อคืนนี้ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษภาค สอง นะคะ ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองพัทยากว่า สามสิบ นายค่ะ มีการบุกเข้าไปตรวจสอบที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะคะ ในพื้นที่ของอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่กำลังอยู่ที่บริเวณหน้าผับเลยนะคะ ก็พบว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ต่างวิ่งหนีแตกคือเหมือนผึ้งแตกรังเลยทีเดียวค่ะ ก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่จะมีการควบคุมสถานการณ์ได้ และมีนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งร้อย รายอยู่ด้านนอกนะคะ รวมถึงด้านในผับด้วย เจ้าหน้าที่มีการสั่งให้ปิดเพลงและมีการตรวจค้นค่ะ ก็มีการแยกตรวจค้นนะคะ ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง มีการตรวจบัตรประชาชนค่ะ รวมถึงตรวจสารเสพติดค่ะ จากการตรวจสารเสพติดนะคะ ก็พบว่ามีปัสสาวะเป็นสีม่วง แปด รายค่ะ เป็นชาย หก คนและหญิง สอง คนนะคะ นอกจากนี้ก็ยังได้มีการตรวจหาอาวุธปืนและยาเสพติดภายในรถ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ พบว่ามีวัยรุ่นนะคะ ที่เคยก่อเหตุทำอาวุธปืนลั่น บริเวณลานจอดรถค่ะ ซึ่งพบเพียงถุงซองพลาสติกแบบซิปลูดนะคะ ภายในมีผงสีขาวคล้ายกับยาเสพติดบางชนิด อยู่ภายในรถของนักท่องเที่ยวด้วย จึงมีการเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ก็ได้มีการจับกุมและก็ควบคุมตัวนักเที่ยวที่มีปัสสาวะเป็นสีม่วง และผู้แทนที่รับว่าเป็นบุคคลดูแลผับค่ะ ส่งพนักงานสอบสวนในพื้นที่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ